Shop Drawing เข้าใจว่าทุกคนตรวจกันอยู่นะตอนนี้ แต่จริงๆจริงๆใน detail การตรวจเนี่ยผมเคยเคยเคยมี อบรมเรื่องการตรวจ shop นะแต่ผมคงไม่ได้เข้าไปที่ detail ตรงนั้น แต่ว่าวันนี้อยากรู้ว่า ทุกคนจะเคยเห็นเอกสารนี้กันไหมครับ มันจะเป็นใบปะหน้ามาเลยเพื่อขออนุมัติ shop drawing ถูกไหมครับ ถ้าถ้าไม่ใช่มันก็ฟอร์มใกล้ๆนี้แหละว่ามีตั้งแต่ส่งมาที่เรา แล้วส่งไปที่ผู้ออกแบบส่งไปที่ผู้บริหารกลับมาที่เราแล้วเราส่งกลับไปที่ผู้รับจ้าง ค่อนข้างจะครอบคลุมอยู่แล้วในเอกสารของมัน หน้าที่เราคืออะไรครับ ผู้รับจ้างส่งมาให้เราปุ๊บหน้าที่เราส่งให้ผู้ออกแบบต่อผู้ออกแบบตอบกลับมาให้เราเราตอบกับผู้รับจ้างใช่หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ถ้า shop ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นกับล่างแค่นั้นเอง ยกเว้นกรณีพิเศษ มันก็จะเริ่มมีของผู้ออกแบบเข้ามาเกี่ยวข้อง ไอ้เคสนี้ผมพยายามพูดว่าจริงๆเราทำงานเนี่ย เราไม่ใช่เป็น messenger เพราะงั้นในเนื้องานพวกนี้เราต้องดูว่าจริงๆแล้วหน้าที่เราคืออะไร shop เนี่ยส่วนใหญ่จริงๆจะเป็นแค่แค่ผู้รับจ้างกับเราแต่ว่าบางอันที่มันผิดหรือขัดข้อกำหนดเยอะมากเนี่ยมันจะต้องกลับไปที่ผู้ออกแบบอย่างกรณีที่มีการ revise ขนาดคานใหม่หรืออะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะต้องคุยเรื่องพวกนี้อาจจะให้เขากลับไปตรวจหรืออะไรก็ได้ อันนี้จริงๆอ่ะผมมีอันนึงที่ผมอยากถามคืออันนี้มันเป็นที่ผมพูดว่าอยากให้ทุกคนว่าเราต้องทำงานไม่ใช่เหมือนกับขั้นนี้มาขั้นนี้ขั้นนี้มาขั้นนี้นะ ผมพยายามบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูในขั้นตอนบางอันเนี่ยเราสามารถที่จะทำขั้นบนแล้วมาข้างล่างได้เลย อันนี้ขั้นล่างเนี่ยครับ เวลาเราตรวจ shop เนี่ยมันก็จะมีคำตอบว่าอนุมัติไม่อนุมัติอนุมัติตามบันทึกส่งคืนแก้ไข แต่ละเหตุการณ์คุณจะใช้เมื่อไหร่ แต่ละเหตุการณ์ ส่วนใหญ่มาปุ๊บตรวจตรวจตรวจอนุมัติผิดเยอะไม่อนุมัติ แล้วเราจะไปส่งคืนแก้ไขเมื่อไหร่เราใช้เมื่อไหร่ครับ มีใครพอให้ข้อมูลได้ไหม ผมผมผมตั้งข้อสังเกตของผมเองนะเอาลองลองดูถ้ามันใช้ได้ก็เอาไปใช้แล้วกัน จริงๆเนี่ยถ้าเราได้รับเอกสารมาหนึ่งฉบับ แล้วไม่มีอะไรที่คุณจะต้องโน้ตโอ้ทุกอย่างถูกต้องหมดเราก็ติ๊กง่ายมากอนุมัติถูกไหมครับ เพราะไม่ต้องมีคอมเมนต์อะไรเลยตรวจแล้วถูกต้องหมด อันนี้ง่าย สมมุติมาตรงนี้ ตรวจแล้ว มีข้อคอมเมนต์อยู่สักส่วนหนึ่ง อาจจะสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ในพื้นที่มัน อันนี้เราจะ อนุมัติตามบันทึกหรือจะส่งกลับไปแก้ คือถ้าผิดไม่มากมันอยู่ที่ดุลพินิจคุณนะ การที่คุณตรวจแล้วภายในพื้นที่ของการตรวจไม่ทำให้คุณสับสนในการที่จะนำเอกสารฉบับนี้ไปใช้งาน คุณสามารถอนุมัติตามบันทึกได้ นึกนึกออกไหมครับผมพยายามบอกสมมติคุณตรวจแล้วมันเหมือนกับกระดาษหนึ่งแผ่นคุณตรวจแล้วมีตรงนี้แก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้แก้แต่แก้แล้วไม่ได้ทำให้สับสน คุณสามารถอนุมัติตามบันทึกได้ แต่ถ้าตั้งผมสังเกตเนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยคือคือคือในเนื้อแก้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า ยี่สิบเนี่ยผมถือว่าผมอนุมัติตามบันทึกเพื่อขั้นตอนบางตัวจะได้ดำเนินการต่อได้ง่ายขึ้น แต่สมมุติมาต่อ โอ้แก้เยอะมาก จากเดิมที่เราเคยแก้แค่นี้ปุ๊บเราแก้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 เพิ่มอีก แต่เนี้ยปัญหาของการที่เราแก้เยอะเนี่ยมันอาจจะอาจจะเหมือนมีเขียนไปอยู่ในนั้นแล้วล่ะนะ ว่าเหล็กตรงนี้เปลี่ยนมาขนาดนี้อันนี้เปลี่ยนไปขนาดนู้นดู แต่การที่คุณแก้เยอะเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเอาไปใช้แล้วสับสน คุณคุณว่าคนตรวจอะไม่เท่าไหร่ แต่คนที่รับจากเราไปเพื่อทำงานเนี่ยมันจะต้องไปอ่านต่อว่าไอ้สิ่งที่เราเขียนเนี่ย โอ้แก้เยอะแล้วให้ผมใช้ฉบับนี้เนี่ยผมไม่รู้จะใส่ถูกใส่ผิดหรือยังไงอย่างเคสเนี่ยป้องกันโดยการขอส่งคืนกลับไปแก้ไขใหม่ คืออันนี้มันอาจจะทำให้การทำงานแล้วสับสนนึกออกไหมฮะ ก็ส่งคืนไปแต่ว่าถ้าจริงๆแล้วคุณตรวจแล้วมันโอ้ผิดเยอะมากอันนี้ก็จะเริ่มง่ายละไอ้นั่นไม่รู้ล่อผู้ออกแบบมาเลยทำทุกอย่างมาเลย เพราะว่าเนี้ยคุณตีกลับไม่อนุมัติได้เลยนะ ผมผมให้เป็นแค่แค่แนวทางนะแบบเพื่อจะง่ายเพราะว่าก็เคยมีแบบผมไปตรวจของของที่ไซต์ผมโอ้ทำไมมันแก้เยอะจังทำไมถึงอนุมัติตามบันทึกเพราะผมมาเปิดดูบางทีผมงงไง ผมก็ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยอย่าไปอนุมัติ ตามบันทึกเพราะว่าเดี๋ยวเวลาคนที่รับจากเราไปเราเป็นคนตรวจไง นึกออกไหมฮะเราเป็นคนตรวจเพราะฉะนั้นเรายังพอเข้าใจ แต่ถ้าเราส่งข้อมูลของเราไปให้อีกคนหนึ่งอ่ะที่เขาไม่ได้ตรวจกับเราแล้วเขาพยายามไปใช้เนี่ย เราต้องระวังว่ากลัวมันจะผิดพลาดเพราะบางทีคุณคุณจะรู้เวลาคุณตรวจแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่คุณเขียนเนี่ยบางทีมันไป ค่อมไปค่อมมาขัดไปขัดมาอยู่ในนั้นเนี่ยแล้วมันก็จะทำให้เกิดข้อสับสน จริงๆส่งไปให้เขาแก้ใหม่เนี่ยง่ายง่ายไม่ไม่ยากหรอกครับแต่ว่านี่ผมก็ให้แนวทางว่าจริงๆมันก็จะประมาณอย่างนี้ครับ ตัว method จริงๆ เอ่อจริงๆตอนแรกเมื่อเช้าก็พยายามคุยกันว่า method เนี่ย มันก็จะมีสองแบบ แบบบังคับ บังคับคืออะไรบังคับก็คือผู้ออกแบบเขียนอยู่ในนั้นว่าผู้รับจ้างจะต้องเสนอ method เพื่อการทำงานของงานประเภทนี้ อันนี้คือบังคับต้องเสนอนะครับกับอีกอันหนึ่งคือไม่บังคับ ไม่บังคับนี่ก็จะเป็นวิธีการทำงานละของหน้างาน อย่างเช่นว่าคุณจะขึ้นนั่งร้านขึ้นอะไรปุ๊บมันก็ต้องมีเรื่องขออนุมัติเอ่อ ขอเรื่องนี้มามี method วิธีจะทำหรือว่าจริงๆจะทำ sheet pile ก็ตามเขาก็จะมีวิธี method พวกนี้ส่งมาให้เรา บางทีพวกแบบเขาเขาเขียนเราต้องส่งไปให้เขานะครับแต่ถ้าเขาไม่ได้เขียนเนี่ยมันก็อยู่ในดุลพินิจเรา ว่าเราจะส่งหรือเราจะไม่ส่งเพราะบางอย่างมันก็เกินขอบเขตความรับผิดชอบเรา เราก็ต้องส่งไปให้เขาพิจารณาอย่างจริงๆ sheet pile เนี่ยถือเป็นโครงสร้างชั่วคราวถูกไหมครับ บางทีพวกแบบจะไม่เขียน แต่บางคนก็จะเขียนเพราะว่าเขากลัวว่าเหตุของโครงสร้างชั่วคราวเนี่ย จะไปทำให้โครงสร้างหลักเขามีปัญหาแล้วเขาจะแก้งานยาก อย่างเงี้ยบางทีพวกแบบถ้าถ้าถ้าหลายท่านที่เขาดูเขาจะพยายามจะบอกว่าขอส่งให้เขาพิจารณาด้วยเพราะเขาผมว่าเขาเกรงว่าจะไปกระทบสิ่งนี้แล้วทำให้เขาจะต้องแก้งานเยอะ แต่ว่าบางอันพอเมื่อกี้ที่ผมพูดว่ามันจะมีทั้งส่วนที่ บังคับคุณส่งกับไม่บังคับคุณส่งมันก็เลยมีมีมานั่งลองลองลอง brainstorm กันว่า เออเราจะตอบอนุมัติเราจะตอบอย่างไรกันดีบ้างจริงๆผมก็พยายามไปคุยนะถ้าถ้าจริงๆแล้ว method บางอันเนี่ย ที่เป็นเรื่องที่ ไม่ได้บังคับคุณขนาดนี้ จริงๆผมอยากให้สำหรับผมเองเนี่ยผมผมมีความคิดว่าจริงๆเราเห็นชอบในแนวทางที่ผู้รับจ้างเสนอได้นะ เพราะว่าน้ำหนักของคำว่าอนุมัติกับเห็นชอบเนี่ยน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับ ถ้าโครงสร้างที่เป็นแค่ชั่วคราวแล้วไม่ได้เป็นข้อบังคับของคุณแล้วผู้รับจ้างเสนอวิธีที่เขาจะทำงานให้คุณเนี่ย บางทีผมว่าเราเห็นชอบตามวิธีการที่ผู้รับจ้างเสนอได้แต่ถ้าบังคับเนี่ยต้องอนุมัตินะครับ ลองลองไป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 ดูแล้วกัน เอ่อ เดี๋ยวผมมาเรื่องการประชุมแล้ว เดี๋ยวนี้ดูผมเข้าใจว่าเอ่อเราคงเข้าใจกันนะว่าอันนี้คืออะไร Site Meeting Project Meeting Co Design อะไรเงี้ยครับอันนี้คือปกติทั่วไปที่ว่ามันจะมีประชุมอยู่ในไซต์อยู่แล้ว ก็จะมีอีกหลายอย่างนะครับจริงๆมันมีอีกหลายอย่างผมก็เลย dot dot ไว้ แต่สิ่งหนึ่งที่การประชุมหลายๆอย่างที่ระบุไว้เนี่ยมันจะมีสามเรื่องเนี้ยที่คุณจะต้องมีอยู่ในรายงาน ก็คือมีผู้ลงนามก็คือผู้ร่วมเข้าประชุมอะครับต้องมีใบนี้แล้วก็มีระเบียบวาระที่เราจะต้องคุยแล้วก็มีเรื่อง รายงานการประชุม จริงๆเนื้อหามันก็จะประมาณนี้ครับเนื้อหาที่เราจะมีเริ่มตั้งแต่ประธานแจ้งเพื่อทราบหรืออะไรเงี้ยครับ เนื้อหาผมว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นพวกนี้อยู่ ถูกไหมฮะ จริงๆ ผมพยายามอยากจะสื่อเรื่องการการเขียนบันทึกประชุมมากกว่า แต่เดี๋ยวดูว่ามุมมองผมเนี่ยมันมีแบบหนึ่งที่ว่าผมว่ามันน่าจะมีหัวข้ออยู่แค่นี้แหละ เวลาจะเขียนบันทึกบางทีเขาคุยกันเยอะมากนะ คุยกันเยอะมากแต่จริงๆจับเนื้อได้อยู่นิดเดียว เพราะงั้นไอ้ที่จับเนื้อเนี่ยเราควรจับอะไรแค่นั้นเอง ไม่อย่างนั้นเหมือนกับที่เขาพูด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 บางทีมันไม่ได้มีผลก็ไม่จำเป็นต้องไปเขียนแล้วครับ เมื่อยเปล่าๆอันนี้นี่น่าจะเป็นทั่วไปนะที่เราไอ้นี่